ครับสวัสดีครับสำหรับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับคลิปนี้นะเป็น EP ที่ 200 ครับฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าจะมีกิจกรรมนะครับก็เป็นให้ร่วมสนุกนะครับก็คือว่า นะครับพระนะครับที่จะแจกให้ทุกท่านนะครับจะเป็นพระที่เรียกว่าเนื้อดินแสงอรุณนะครับหรือเป็นดินที่สุโขทัยนะครับพระเนื้อดินจะไม่เหมือนกับพระ เนื้อปูนเปลือกหอยครับ คลิปนี้นะครับผมเคยออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับในคลิปที่ 68 นะครับและคลิปถัดมาก็มีนำไปถวายกับพระอาจารย์สุทนนะครับซึ่งต้องบอกว่าในพิมพ์นี้มีความพิเศษคือด้านหลังนะครับจะมีตัวอักษรนะครับที่เขียนไว้ว่าจงรักษาบ้านเมือง ศาสนาพระเจ้าแผ่นดินนะครับแล้วก็จะมี ตัวอักษรอีกชุดหนึ่งนะครับที่พูดถึงเรื่องว่า จงขัดขวางปรปักษ์ของแผ่นดินนะครับซึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยเราเคยออกคลิปไปแล้วนะว่าเราตรวจนะครับ ตะไบทองที่อยู่บนองค์พระนะครับเป็นตะไบทองคำนะครับก็คือเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยสแกนเนี่ยนะครับ ที่เราเคยตรวจไปแล้วเนี่ยจุดที่เป็นทองเนี่ยจริงๆก็คือ เกือบจะ 100% แล้วไอ้ที่ไม่ถึง 100% ที่เป็น 97 หรือ 98 เนี่ยเพราะว่าเวลาสแกนเนี่ยมันมีด้านข้างติดมาด้วยเป็นธาตุอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เปอร์เซ็นต์ทองแน่นอนครับตรงจุดนี้เนี่ยเกิน 97% นะครับซึ่งทองที่มีเปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้เนี่ยก็คือทองเนื้อ9นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ องค์ที่แจกเนี่ยผมตั้งใจไว้3องค์ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลการตรวจทอง ในองค์พระให้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ร่วมกิจกรรมนั้นเนี่ยแล้วได้รับถ้ามารับกับผมเองเนี่ยก็จะตรวจสดๆให้ดูเดี๋ยวนั้นเลยนะครับนัดวันเวลาแต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับจะมีการจัดส่งให้นะครับ อันนี้นะครับ วิธีร่วมกิจกรรมครับเดี๋ยวตรงบริเวณนี้นะครับ ให้ท่านดูที่ QR code นะครับ สแกน QR code ครับแล้วกรอกนะครับชื่อเบอร์โทรศัพท์ ID Line นะครับที่อยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ จะต้องเขียนบทความด้วยครับว่า พระเนี่ย ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็นพระสมเด็จรักษาบ้านเมืองนะครับ เมื่อท่านอ่านนะครับคำว่าจงรักษาบ้านเมืองศาสนาพระเจ้าแผ่นดินแล้วเนี่ยนะครับ ท่าน รู้สึกอย่างไรนะครับ ให้เขียนบรรยายความรู้สึกครับ เมื่อได้อ่าน3ประโยคนี้นะครับหรือจะเขียนความรู้สึกที่รู้สึกถึงพระสมเด็จองค์นี้หรือจะเขียนความรู้สึกในลักษณะของวัตถุประสงค์ได้หมดครับเปิดกว้างครับ ซึ่งเวลาสแกนส่งเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็จะไล่ลำดับนะครับแล้วคัดนะบทความที่ ประทับใจนะครับอาจใช้ชื่อหัวข้อก็ได้ครับความประทับใจในพระสมเด็จ รักษาบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ คัดมาแล้วปุ๊บผมจะไลฟ์สดใน Facebook ของผมนะครับซึ่งใน Facebook นะครับ Facebook ชื่อว่า ศึกษาประวัติศาสตร์พระสมเด็จนะครับ Facebook ศึกษาประวัติศาสตร์พระสมเด็จก็จะมีรูปผมอยู่ผมก็จะไปไลฟ์สดในการจับฉลากครับ ในบทความที่คัดมาให้แล้วสำหรับผู้ที่ร่วมนะครับแล้วก็แจกนะครับเป็นพิมพ์ปรกโพนะครับทั้งหมด3องค์ครับ ง่ายนะครับถือว่าเป็นคลิปที่เขาเรียกว่า ฉลองครบรอบครบ คลิปที่200นะครับบางคลิป ที่เคยออกไปแล้วก็เป็นคลิปที่68นะครับก็ท่านสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ว่ารายละเอียดพระเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมานะครับ ก็พระไม่ได้มีเยอะนะครับก็ให้ฟรีด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ขอให้ร่วมกิจกรรมแล้วเนื่องในคลิปที่ออกในวันนี้นี่ก็เป็นวันจักรีด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่านะครับเราก็สืบสานนะครับ ตามแนวทางของเจ้าพิจารโตครับแล้วก็ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับก็แบ่งปันและมอบให้กับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขอ แสดงความยินดีกับผู้ที่จะได้ในอนาคตก่อนแล้วกันนะครับส่วนที่เหลือนะครับท่านที่ร่วมกิจกรรมนะครับเราก็จะเก็บรายชื่อนี้ไว้นะครับไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับอาจจะมีอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่ส่งมาในรอบแรกแล้วพลาดโอกาสแล้วนะครับคราวนี้ก็ขอเวลาไปคิดก่อนครับว่า จะมีกิจกรรมร่วมสนุกอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเข้ามาทาง QR code นี้นะครับหากท่านใด สูงอายุแล้วท่านสแกนไม่ได้ ท่านก็ให้ลูกหลานเขารู้จักสแกนสำคัญตรงตอนที่ใส่ชื่อครับแล้วก็ใส่ความรู้สึกลงมาความประทับใจของท่าน จะมากจะน้อยก็ได้ครับผมไม่ได้บังคับครับแต่ให้เขียนนะครับความรู้สึกที่มีต่อ พระสมเด็จ ตัวอักษรรักษาแผ่นดินครับผม สวัสดีครับ